แอมวันนี้มาอยู่กับ
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
ต้นไม้ของแม่ เกินไปเปล่า
Bless you.
เดินมาก็เปิดเลย สวยขอเท้ามา
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
ตีดิ เฮ้ยเจ็บแล้วนั่นน่ะ มาดิ เฮ้ยดึงมันเข้าป้อมหน่อยไขเข้าบ้านได้ไหมวะ น่าจะได้อะ อืม โหเสียเฟิร์สบัตรว่ะ
An enemy has been defeated.
ไล่กันไป
จด
อืม
หนทางการเติบโต
มาเจอกันตรง ทางน้ำ
ไม่มีคำว่าง่าย
หวานเจี๊ยบ มาดิสู้กับแพนด้า เดินดุกดิกเลย จังหวะนี้ผมจะสวน ดึงโอ้ยว้าวไอ้เหี้ย เรียบร้อยถอยเลย
An enemy has been defeated.
สวย เออสวยยังได้ หรือว่าว่าวไปแล้ว
ค่อย
เราเรียกอันตรายเลยวะ
ผลิดอกแล้วร่วงโรย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนแหลม
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
แหลมก็โดน เรียบร้อย
Enemy has been defeated.
ที่หนึ่งเดียวนะจ้าน้องสาว เว้ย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 อะไรอะไรกระพริบกระพริบเลยแบทแมน
ลงทัน
เปิดโลงกันเลย เรียบร้อย เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
ตายเหอะเอ อสวยงาม
An ally has been defeated.
โอ้โหล่างโดนว่ะ เฮ้ยมันเหลือนิดเดียวเองโอ้โหฟิกเกอร์ไม่มา เรียบร้อยอย่างงี้
ค่อยๆเรียนรู้ไป
โอ้โห
ไม่ว่าจะก้าวเล็กหรือก้าวใหญ่
โอ้โหไม่ ตายได้ไงวะ
You have been defeated.
เฮ้ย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 มีคนเลิกเลย อ้าวใครวะเนี่ยเราเรียก
จำไว้เป็นบทเรียน
จะว่าหลายรอบแล้วนะครับท่านผู้ชม เก็บไว้เปล่า แบทแมนอยู่ที่ไหนเพราะว่าวับแดงกันเปล่าวะเรียบร้อย
ผลิดอกแล้วร่วงโรย
ถ่ายเลย ทางกันเลย
เป็นไปตามวัฏจักรธรรมชาติ
ปิดครับ หนึ่งสามสาม ได้อยู่ได้อยู่ตัวนึง
จัดการมันเลย
เอามา บึ้ง ได้สวย
Onslaught.
เฮ้ยเฮ้ย เราเรียวอย่าอยู่ในวงไม่แรงใช่ไหม
Double kill.
สวย เราเรียวตัวเดียว เทียวเพิ่งไปเอาเลยเอาเราเรียวก่อน
Triple kill.
ตาย บึ้ม
An enemy has been defeated.
สว ยหวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบ
ช้าไป
ได้เวลาขยายกิ่งก้าน แล้วร่วงโรย
รองเท้าบลัสมาแล้ว
เป็นไป
An ally has been
ตามวัฏจักร
แดงเรามาเคน
defeated.
ธรรมชา
มาไหมสวยมาคิวเลนมาไหม
ติ
เล่นแล้วเล่นแล้วเล่นแล้วเรียบร้อย เอาเรียบร้อย
Legendary!
จะเหลือเหรอ อุ้ย เล่น ได้เปล่า เออ
Ultimate!
มันได้อย่างงี้ดิสกอร์ไหลครับสกอร์ไหล สกอร์ไหลหวานเจี๊ยบ dark ต่อเปิด dark ต่อ มีรอเรียวอยู่ใน พุ่ม
Your tower has been destroyed.
อุ้ย
ล้ำเส้นเกินไปแล้ว
ลงไปแล้วอ่ะ โอ้ล่างโดนเรามาอยู่บนเฉย ตีดิ อะไรตีต้องแตกอ่ะไม่งั้นไม่คุ้ม รอล่างแตกก็ล่างแตกแล้ว สวย
Your team has destroyed a tower.
คำตอบของข้อสงสัย
An ally has been defeated.
กลางโดน โดนเนียเลย
ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
อย่าช้าอย่าช้าให้ไวให้ไว ให้ไวเลยให้ไว โอ้โหว้าวอีกแล้วกู สวยดอทตก
Legendary! Your tower has been destroyed.
เอาหลายดอก
Double kill!
เฮ้ย แบทแมน อยู่ไหนจ๊ะ ตุ่ม
ได้
แตกสวย
Legendary!
ขยายกิ่งก้าน
เกือบโดนสวน เกินไปเปล่าเกือบโดนสวนอะ
จำไว้เป็นบทเรียน
แค่นั้น โอ้โหแครี่โดนยับเราไม่ค่อยได้
An enemy has been defeated.
ไปช่วยอะไร
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
Your team has destroyed a tower.
อลิสเอ้ยไม่ใช่อลิส ใช่ เปิดเลย อุ้ย สมควรตาย สมควรตาย ตายเหอะเออ
You have defeated an enemy.
ว่าจะรอด โอ้โห ว้าวอีกแล้วเมื่อกี้จะหนีอะ เมื่อกี้จะหนี โอ้โหคิดว่าไงเรียบร้อย เลย
You have been defeated.
ลงไปนอน
Legendary!
ตามท้องเรื่อง สวย
Legendary!
ดูตั้งนานแล้วก็จะไม่มีใครเอา
Enemy double kill! An enemy has been defeated.
อ้าว โดนสวนจังหวะนี้ รัวไปดิมาดิใครตามมา อืม ด้านหลัง
You have defeated an enemy!
เดี๋ยวเทียวตัวเดียว อุ้ยเทียวกับเราเดียวไม่เสี่ยง
An ally has been defeated.
ก็ขอลอง โอ้ไม่มีอันติงี้เรียบร้อยพอจะ
You have been defeated.
เรียบร้อยเลย เหลือโจตัวเดียว เฮ้ยมันเอาดาร์กว่ะ ซุ่มกันซุ่มกัน ซุ่มกันนะครับ ขออนุญาตซุ่มนะครับเพื่อนผม ลาดได้หรือเปล่า ไม่สวย
An enemy has been defeated.
ได้หมดเลยได้ทั้งลาดได้ทั้งคนแน่
An enemy has been defeated.
สวยสวย ทำดีทำดี
รู้สึกเหมือนฤดูใบไม้ผลิเลย
ต้องไปช่วยแล้ว ทำดี จะเอเทลต้องได้อะ โอ้โหไม่ได้ โอ้โห เทลนิดเดียวเอง เสียดาย ถอยก่อน ต้องถอยอ่ะ
คำตอบของข้อสงสัยทั้งปวง
ถอยก่อนเอามังกรหรือเปล่า
ล้วนอยู่เบื้องหน้าเจ้าทั้งสิ้น
เอา เอาเปล่า
ทำเส้นเคยไปแล้ว
มันมาเหมือนจะมา
หนทางการเติบโต
มา โอเคมาแล้ว ไม่มีล้างโอ้ยมีแต่ล้าง
ไม่มีคำว่าง่าย
เอาเออเปิดแล้ว เทวก่อนเทวก่อน มาดิ ไอ้แทงล้วงก็ได้
An ally has been defeated.
แทงล้วง หาย คิวเลน มันหมดแล้วคิวเลนสวย
Onslaught.
เอาเทวเออ
Double kill.
หมด
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยว เทวตัวเดียว
Your tower has been destroyed.
เอ้ยเราเรียกว่ะเห็นไม่แทงได้นะ
An ally has been defeated.
สวย หนึ่งหนึ่งมาดิ
Enemy double kill.
อุ้ย สองหนึ่ง
You have defeated an enemy.
ไหวหมด โอ้โหตัดคลิปเลย
คำตอบของข้อสงสัยทั้ง
เอา โหแรงจัด โอ้โห เรียบร้อยแรงจัด ดึม ต้องได้ต้องได้ต้องได้ ต้องได้ต้องได้ต้องได้ เร็ว
You have defeated an enemy.
โอเคเนอะ ไหม โอ้โหมาเจอล้อเลี้ยว
ไว้
อย่างนี้เข้าสู่นิพพาน
เป็น
เอือ
You have been defeated.
ได้เราเลี้ยวปะได้สวย
An enemy has been defeated.
อุ้ยคิวเลนเก็บหมดเลย
An enemy has been defeated.
น้องผม น้องผมคิวเลนน้องผม เกินไปเปล่า ต้องได้แล้วโชว์โชว์ฝีมือ บึ้มเรียบร้อย คิวเลนคิวเลนน้อง
An enemy has been defeated.
ผมนะ คิวเลนน้องผม
เวลาขยายกิ่งก้าน
สวยได้เคนแล้ว
Enemy has been defeated.
เคนกับเทลอะเนี่ยเนี่ยเทลเนี่ย ตามอุ้ยหมอทอสวิ่งวิ่งเข้าใจจัดบึ้ม อุ้ยแต่จะเอา เท
You have defeated an enemy.
เทลนะเมื่อกี้ ค่าได้หมดจบเลยได้ จบได้เลย
จำไว้
Ultimate.
เป็นบทเรียน
อุ้ยอุ้ยขาบ้านล่ะนี่นี่
Shut down.
แล้วขาบ้านนี้ขาบ้านหมดเลยตุ้ม
Enemy double kill.
จบ จิ๊บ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 เฮ้ยจบแล้ว เรียบร้อยเรียบร้อย
Onslaught.
เกมเลย
Victory.